เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการรั่วนะครับ อาจจะเป็นที่รากมะขามนะครับมะขามต้นนี้ก็ต้นใหญ่ ตอนนี้ก็แมคโครดินมาลงมาเทนะครับ ปิดตรงปากรูไว้แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่อยู่ นะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนี่นะครับ ตอนนี้น้ำก็ปริ่มนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็ห่างกันอยู่ประมาณ3เมตร นะครับ ประมาณ3เมตรนะครับสองฝั่งถนน ตรงนี้ที่รูน้ำลงนะครับ ฝั่งนี้ ตอนนี้ที่เห็นว่าน้ำรั่วอยู่ ก็นี่ทุ่งหนองแขนนางนะครับ บริเวณปากแพรกหมู่3นะครับ ข้าวกำลังเขียวขจีนะครับ ถ้าถนนชลประทานขาดก็คงจะ บรรยากาศคงจะเปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเขื่อนเข้ามานะครับ ทุ่งนาที่เป็น ข้าวที่ยังไม่ยืดน้ำก็ขาวแล้วครับ ตอนนี้เริ่มขาว นี่ก็สภาพความเป็นอยู่นะครับ ที่แลนแคนนะครับ ของบ้านนะครับ ทุกบ้านนะครับประสบชะตากรรมเดียวกันหมดนะครับ ตอนนี้นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ของปากแพรกหมู่3นะครับ ซึ่งเราก็ได้รับความลำบาก กันทั่วหน้านะครับ เสมอกันนะครับ ตอนนี้ทุกข์ร่วมกันนะครับ ทั้งหมู่บ้าน ก็ผู้ที่มีน้ำใจนะครับ ถ้าเห็นภาพนี้แล้วนะครับ พอจะช่วยเหลือได้ก็ปากแพรกหมู่3นะครับตำบลกบินทร์อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีวันนี้ก็25นะครับ กันยายน 2556 นะครับ ได้รับ ความเดือดร้อนนะครับ เนื่องจากปัญหาน้ำท่วมนะครับ ก็เป็นเช่นนี้มา3ปีติดต่อกันแล้วครับ